COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีนะครับพี่น้อง ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะได้มีโอกาสมาเฝ้าเดี่ยวร่วมกันนะครับสำหรับเช้านี้นะครับในพระธรรมหนึ่งซามูเอล บทที่ยี่สิบห้า ข้อหนึ่งถึงสิบสามนะครับเราจะมีโอกาสอ่านด้วยกัน ซามูเอลก็สิ้นชีวิต และคนอิสราเอลทั้งปวงก็ประชุมกันไว้ทุกข์ให้ท่าน และพวกเขาฝังศพท่านไว้ที่บ้านของท่านในรามา ส่วนดาวิดก็ลุกขึ้นไปยังถิ่นทุรกันดารปาราน มีชายคนหนึ่งในมาโอนมีการงานอยู่ในคาเมล ชายผู้นั้นมั่งมีมาก มีแกะ สามพัน ตัว และแพะ หนึ่งพัน ตัว ต่อมาวันหนึ่งเขาตัดขนแกะของเขาอยู่ที่คาเมล ชายคนนั้นชื่อนาบาล และภรรยาของท่านชื่ออาบิกายิล สตรีคนนั้นฉลาดและสวยงามด้วย แต่ชายคนนั้นเป็นคนหัวแข็งและชั่วร้ายในการกระทำ เป็นวงวานของคาเล็บ ดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ได้ยินว่านาบาลกำลังตัดขนแกะของเขาอยู่ ดาวิดจึงใช้ชายหนุ่มสิบคน และดาวิดพูดกับชายหนุ่มเหล่านั้นว่า จงขึ้นไปที่คาเมลไปหานาบาลและคำนับเขาในนามของเรา ให้พวกท่านพูดเช่นนี้ว่า ชีวิตและสวัสดิภาพจงมีแก่ท่าน สวัสดิภาพจงมีแก่ครอบครัวของท่าน และสวัสดิภาพจงมีแก่ทุกสิ่งที่ท่านมี ขณะนี้ข้าพเจ้าได้ยินว่าท่านมีคนตัดขนแกะอยู่เมื่อพวกผู้เลี้ยงแกะของท่านอยู่กับเรา เราไม่ได้ทำอันตรายพวกเขาเลย และพวกเขาก็ไม่ได้ขาดอะไรไปตลอดเวลาที่อยู่ในคาเมล ถามพวกคนหนุ่มของท่าน พวกเขาจะบอกท่าน เพราะฉะนั้นขอให้พวกคนหนุ่มของข้าพเจ้าได้รับความโปรดปรานจากท่าน เพราะเรามาในวันนี้มีการเลี้ยง โปรดให้สิ่งที่พอหาได้ในตอนนี้แก่พวกผู้รับใช้ของท่านและแก่ดาวิดบุตรของท่าน เมื่อพวกคนหนุ่มของดาวิดมาถึงก็กล่าวคำเหล่านั้นแก่นาบาลในนามของดาวิด และพวกเขาก็คอยอยู่ และนาบาลตอบพวกคนรับใช้ของดาวิดว่า ดาวิดคือใคร บุตรของเจสซีคือใคร สมัยนี้มีคนใช้เป็นอันมากที่หนีไปจากนายของพวกเขา ควรหรือที่ข้าจะนำขนมปังของข้า และน้ำของข้า และเนื้อของข้า ซึ่งข้าได้ฆ่าเสียสำหรับพวกคนตัดขนแกะของข้า มอบให้แก่พวกซึ่งมาจากที่ไหนข้าก็ไม่รู้ พวกคนหนุ่มของดาวิดก็หันกลับไปตามทาง และกลับมาบอกเรื่องราวทั้งสิ้นนี้แก่ดาวิด และดาวิดก็สั่งพวกของท่านว่า ทุกคนจงเอาดาบคาดเอวไว้ และทุกคนก็เอาดาบคาดเอวของตน และดาวิดก็เอาดาบคาดเอวด้วย มีคนตามดาวิดขึ้นไปประมาณ สี่ร้อย คน ส่วนอีก สองร้อย คนอยู่เฝ้ากองสัมภาระ เป็นช่วงเวลาที่ซามูเอลได้ สิ้นชีวิตลงใช่ไหมครับและดาวิดก็ได้เดินทางมายังถิ่นทุรกันดารปาราน ที่นี่ก็มีชายคนหนึ่งนะครับชื่อว่านาบาล ก็เป็นคนมั่งมีนะครับมีฝูงแพะฝูงแกะจำนวนมากเลย แล้วก็มีภรรยาที่ชื่อว่าอาบิกายิล เราได้รู้จักชชีวิตของนาบาลนะครับชื่อของเขาก็แปลว่าโง่นะครับชายคนนี้เป็นคนหัวแข็งแล้วก็ชั่วร้าย เขาอาจจะมีทรัพย์สมบัติมากมายนะครับแต่กลับไม่ได้รู้จักในการที่จะแบ่งปันหรือให้นะครับสิ่งดีแก่ผู้อื่นออกไป นะครับและเรายังได้เห็นผ่านเหตุการณ์ตอนนี้นะครับเห็นการตอบสนองของ นาบาลนะครับต่อคนของดาวิดใช่ไหมครับที่เดินทาง มาหานะครับด้วยคำอวยพรอย่างเป็นมิตรใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เขาตอบสนองกลับไปจะด้วยคำพูดหรือการกระทำ นะครับก็ ไม่ค่อยจะดีนักนะครับตอบสนองกลับไปอย่างไม่สุภาพนะครับแล้วสิ่งนี้ก็ส่งผล เสียนะครับต่อทั้งชีวิตของเขาเองแล้วก็ครอบครัวนะครับทำให้ดาวิดเองเมื่อได้ยินนะครับถึงสิ่งที่นาบาลได้ ตอบสนองเนี่ย ก็ รวบรวมคนเลยใช่ไหมครับในการที่จะตั้งใจที่จะมาจัดการกับนาบาลนะครับ จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นในในเวลานั้นเนี่ยถือว่าเป็นมารยาทของเจ้าบ้านที่ดีนะครับในการที่จะมีโอกาส ต้อนรับหรือดูแลนะครับแขกหรือคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับซึ่ง การที่นาบาลเองจะมีส่วนในการ ดูแลตามที่ดาวิดได้ร้องขอเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกินเกินกำลัง เลยนะครับเขาสามารถมีส่วนในการดูแลจัดเตรียมได้เพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นคนที่มีทรัพย์สินมีความร่ำรวย ใช่ไหมครับแล้วก็ คนของนาบาลเองเนี่ยก็ได้รับการปกป้องดูแลนะครับ จากเมื่อที่เมื่อเขาออกไปทำงานใช่ไหมครับจากคนของดาวิดนะครับ แต่เราเห็นถึงการตอบสนองนะครับด้วยใจที่คับแคบนะครับเขาอาจจะมองเห็นแค่ความต้องการของตนเองนะครับโดยไม่ได้สนใจคนอื่นๆเลยนะครับอาจจะด้วยความ โง่หรือนิสัยส่วนตัวของเขาก็ตามเนาะการตอบสนองครั้งนี้ของเขานะครับก็จึงผลเสียจึงส่งผลเสียนะครับมากกว่าผลดีแล้วก็เขาเองก็ต้องรับผล ของสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปด้วยเพราะงั้นเราจะเห็นว่าบางทีการตัดสินใจของเรานะครับที่ผิดพลาด เพียงครั้งเดียวใช่ไหมครับก็อาจจะส่งผลต่อทั้งชีวิตของเราเลยก็ได้ เราก็ควรเรียนรู้นะครับผ่านชีวิตของนาบาลด้วยกันนะครับเพื่อเราเองก็จะไม่ไม่ผิดพลาดนะในการเลือกหรือในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ในบทบาทของหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมครับหรือเจ้านาย นะครับเราก็ไม่ควรที่จะใช้อารมณ์นะครับในการตัดสินใจ แต่ควรเรียนรู้ในการที่เราจะควบคุมอารมณ์หรือคำพูดของเรา นะครับหรือการตอบสนองของเรานะครับ อย่างถูกต้องต่อสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิต เพราะเมื่อเราไม่ได้ระมัดระวังนะครับมันก็จะส่งผลเสีย ต่อครอบครัวต่อการงานนะครับหรือต่อคนรอบข้างเองก็ตาม นะครับและอันที่สองก็คือว่าการที่เราจะไม่ใช้คำพูดที่ทำร้ายผู้อื่น หรือบางครั้งพูดออกไปโดยที่ไม่คิดนะครับแต่เราควรจะตรึกตรอง ก่อนที่จะพูดบางสิ่ง ออกไปนะครับแล้วเราก็ควรจะเรียนรู้ในการที่เราจะหยิบยื่นแล้วก็แบ่งปันสิ่งดีให้กับผู้อื่นด้วยใจกว้างเห็นไหมครับไม่เห็นแก่ตัว มองดูในความต้องการของผู้อื่นไม่ใช่เพียงแค่ ความต้องการของตัวเราเอง นะครับพระคัมภีร์ก็สอนให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองเห็นไหมครับเพราะงั้นเราสามารถแสดงออกต่อผู้คน รอบข้างนะครับได้อย่าง มีน้ำใจ นะครับก็เชื่อว่าเราเองก็จะได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับแล้วก็นำไปปรับใช้กับ ชีวิตของเราเพื่อจะเป็นพระพรนะครับกับ คนรอบข้างด้วยเอเมนไหมครับ เราจะมีโอกาสอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราเรียนรู้พระเจ้าว่าแท้จริงพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่มีหัวใจแห่งพระเมตตามีความรัก สำหรับเราแล้วก็สำหรับทุกคนพระเจ้าขอให้วันนี้เราเข้าใจและเราเองก็จะไม่ได้หวงสิ่งดีไว้สำหรับตัวเราพระเจ้าแต่เมื่อเรามีโอกาสให้เรานั้นได้หยิบยื่นสิ่งดีออกไปสำหรับผู้คนรอบข้างพระเจ้าแล้วก็หลายครั้งเมื่อเราต้องเจอกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเราในการที่เราจะต้องเลือกและตัดสินใจพระเจ้าให้เราเองนั้น อมองเห็นพระเจ้าถึงผลดีผลเสียที่จะตามมาเพื่อเราเองก็จะระมัดระวังไม่ได้ตัดสินใจหรือทำบางสิ่งบางอย่างหรือพูดบางสิ่งออกไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกแต่ขอให้เรานั้น ทำทุกอย่างพระเจ้าออกมา เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ช่วยเราพระเจ้าให้ชีวิตของเราเองนั้นจะอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันอยู่ใน สิ่งที่พระองค์ทรงนำเราไปพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลเราทุกคนเช้านี้ที่เราได้มีโอกาสเข้ามาแสวงหาพระองค์ด้วยพระเจ้าเราขอพึ่งพาพระองค์เราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ